สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Pearly Family นะคะ วันนี้นะคะกลับมาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาแบบเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะจะมากับการแชร์ประสบการณ์ในการไปเป็น Aupair ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะนับว่าเป็นประสบการณ์ที่หลากหลายมากๆเลยเนาะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเฟรมเอามาจาก ไอ จี นะคะ หรือไม่ก็ Story ของเฟรมนะคะ เพราะว่ามาไล่ดูคลิปแล้วบางบางคลิปบางอันที่เฟรมถ่ายไว้เนี่ยเผลอลบลงไปนะคะ มันก็เลยแบบเอออาจจะไม่ได้แบบมีบรรยากาศเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะไปหาใน ไอ จี Story นะคะ หรือว่าใน ไอ จี เนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันตรงที่ตอนที่เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศเอ่อฝรั่งเศสนะคะ อาจจะพูดกระตุกกระตักนิดนึงเนาะขอโทษด้วยนะคะ เอาละเอาเป็นว่าในตอนที่เราอะกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราบินกับสายการบินเอ่อ Air China หรือ China Air อ่ะสักอย่างจำไม่ได้แต่เป็นของสายการบินจีนนะคะ เพื่อที่จะไปต่อเครื่องที่ปักกิ่งนั่นเองนะทุกคน แล้วคือการเดินทางมันเป็นอะไรที่แบบยาวนานมากๆ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครเคยเดินทางนานๆ โดยการใช้วิธีการต่อเครื่องนะคะ ก็อาจจะรับรู้ถึงความยาวนานของการนั่งบนเครื่องบินนะคะ ทุกคนซึ่งมันนานมากๆจริงๆ แล้วทีเนี้ยเราไปเราไปต่อเครื่องหรือไปทรานสิตที่ประเทศจีนนะคะ อยู่สนามบินปักกิ่งนั่นเองนะคะทุกคน จะพูดถึงว่าคือตอนแรกอะเฟรมอะมีความที่แบบกังวลว่าเราจะต้องขอวีซ่าในการที่จะต้องทำทรานทรานซิตหรือเปล่า หรือว่าจะต้องขอวีซ่าเกี่ยวกับเออเรารอต่อเครื่องนะอะไรอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครไปต่อเครื่องที่ประเทศจีนนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องขอพาสปอร์ตในการเอ่อรอต่อเครื่องหรือทรานซิตนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะมี area หรือว่าพื้นที่ทำพื้นที่สำหรับให้ผู้โดยสารเนี่ยไปต่อรอเครื่องได้นะคะ ใช่เฟรมก็ไปตามเอ่อตามผู้โดยสารท่านอื่นๆนะ เพราะว่าเฟรมเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่แบบเฟรมเดินทางไปคนเดียวแล้วก็ไปที่แบบไกลๆมากๆเลยนะคะ ใช่ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบ จะทำได้ไหม จะไปถูกไหมวะ จะถึงแบบที่ที่เราจะไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ คือแบบกังวลหลายอย่างมากเลย แต่ก็สุดท้ายก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะทุกคน เพราะว่า คือเราถึงปักกิ่งเนี่ย เขาก็จะมีแอร์หรือว่าแบบพนักงานนะคะ คอยถือป้ายบอกเราเนาะ แล้วก็ให้เราเดินทางเดินตามทางที่เขากำหนดให้ไปนะคะ แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตตรวจนู่นตรวจนี่อะไรให้เรียบร้อย พอเราตรวจเรียบร้อยเสร็จแล้วก็สามารถไปรอใน area ที่เขาให้รอได้นะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นกรณีที่เราไม่ได้ออกสนามบินนะคะ แต่ถ้าเกิดออกจากสนามบินเนี่ย เฟรมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะต้องขอพาสปอร์ตด้วยหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเที่ยวจีนฟรีใช่ไหมคะ ก็อาจจะไม่ต้องแบบมีพาสปอร์ตเนาะทุกคน ใช่ เรารออยู่ที่สนามบินปักกิ่งเนี่ยประมาณแบบ ห้า ชั่วโมงเลยนะ ห้า ชั่วโมงก็คือ เรารออยู่ที่ เอ่อ ขออนุญาตนะคะ เรารออยู่ เรารออยู่ที่สนามบินปักกิ่งเนี่ยประมาณแบบ ห้า ชั่วโมง ถึงจะได้ขึ้นเครื่องต่อไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ระหว่างรอเราไม่ได้ทำอะไรเรานอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียว นอนนั่ง นั่งนอนอยู่ตรงที่สนามบินตรงที่แบบมีม้าลงม้านั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบนอนอย่างเดียวเลยทุกคน แล้วพอถึงเวลาที่จะต้องขึ้นเครื่องไปต่อนะคะ ก็ขึ้นเครื่องไปต่อ เอ่อ ไปลงที่ฝรั่งเศสนะคะทุกคน ใช่ แล้วทีเนี้ย อ้อ ลืมบอกไปนะคะ อาหารในเครื่อง เออ ไม่ใช่ในเครื่อง อาหารบนเครื่องนะคะ ก็ อยู่ในระดับที่ ทานได้นะคะ ไม่ได้แย่เนาะ แล้วก็ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็เราก็คาดหวังอะไรไม่ได้เนาะ ไม่ใช่ว่าพูดคาดหวังอะไรไม่ได้ เราไปในบัตรที่มันไม่ได้แพง อาหารก็ตาม อ่า คุณภาพที่เขาให้มา ซึ่งก็อร่อยนะคะทุกคน อร่อยจริงๆนะ แล้วก็ enjoy การนั่งมาก เพราะว่าไม่ได้สนใจอะไรเลย หลับอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่นะคะ ตอนที่กรุงเทพไปที่ปักกิ่งเนี่ย คนจีนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย เพราะว่า เออ เป็นสายการบินจีนเนาะ คนมันก็ต้อง คนจีนก็ต้องเยอะเป็นธรรมดานะคะทุกคน แต่พอต่อเครื่องจากจีนเนี่ยไปที่ฝรั่งเศสนะคะ คนจีนน้อยลงแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคนยุโรป ใช่ แบบฝรั่งเศสนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต่อเครื่องไปด้วยกัน ไปพร้อมๆกันเนาะทุกคน ใช้เวลานานมากๆในการอยู่บนเครื่อง คือแบบ หลับ หลับแล้วตื่น หลับแล้วตื่น ก็คือยังไม่ถึง คือเหนื่อยมาก แต่ก็ สู้เพราะว่าอะไร งบเรามีแค่นั้นนะคะทุกคน อ่า พูดถึงค่าใช้จ่ายใน ใน อ่า ตั๋วนะคะ ในค่าใช้จ่ายในการซื้อตั๋วเนี่ย โฮช่วยออกให้ครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน ใช่ แต่ว่าเราก็อยากจะประหยัดเนาะ เราก็เลยแบบเลือก เลือกตั๋วที่มันแบบไม่ได้แพงมากอะไรอย่างงี้ ก็เลยตัดสินใจที่จะแบบต่อเครื่องเอา แล้วพอถึงฝรั่งเศสนะคะ วินาทีแรกก็คือ ทำไมมันสว่าง แล้วทำไมตอนอยู่บนเครื่องมันมืด วินาทีแรกนั้นก็คือคิดว่าแบบ หรือเรานอนเกินไปวะบ้านอนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเนาะ time zone มันเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็เลยแบบ กว่าจะได้สติขึ้นมาก็คือลงจากเครื่องเราค่อยได้สติว่าอ๋อมันคนละ time zone กันมันต้องเปลี่ยนเวลาแล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ทุกคนแต่ว่าแล้วทีเนี้ยเราก็จะต้องเดินไปที่ตมใช่ไหมคะซึ่งตมก็ไม่ได้ถามอะไรเราเยอะเลยเพราะว่าเรายื่นทุกอย่างให้ไปให้ตมหมดเลยก็คือทั้งเอกสารของ host ทั้งแบบนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็จะถามเราว่ามาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็บอกเขาว่ามาเป็น au pair อะไรอย่างเงี้ยเออตมก็ถามต่อว่าสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็บอกไปตามความจริงนะคะว่าเราอะพูดไม่ได้แบบเป็นประโยคนะแต่ว่ารู้คำศัพท์แค่บางคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเอกสารให้เขาก็ผ่านง่ายๆเลยนะคะทุกคนไม่ต้องแบบกังวลหรือเครียดอะไรนะก็คือมันผ่านได้ง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวมาดีมีเอกสารพร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนหรือว่าบางคนเขาตมอาจจะไม่ถามอะไรเลยก็ได้นะใช่แล้วทีเนี้ยเราจะต้องอยู่ที่สนามบินปารีสอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อที่จะนั่งเครื่องไปที่ตูลูสนะคะคือแบบมันเป็นการผจญภัยที่แบบโอเคฉันทนได้ฉันต้อง strong เพราะว่าฉันอยากมาเองแล้วก็ฉันเลือกที่จะแบบต่อเครื่องเองนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเราก็เลยหาที่พักแถวๆสนามบินเนาะตอนแรกก็คือว่ากะจะนอนที่สนามบินแหละแต่เราคิดว่าแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยอะเออก็เลยแบบเอาจิตโรงแรมละกันโรงแรมก็อยู่บริเวณสนามบินนั่นแหละค่ะเราจำชื่อโรงแรมไม่ได้อะถ้าเกิดจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นให้ตรงนี้นะคะซึ่งวิวอะเราเลือกวิวทางสนามบินแล้วมันวิวดีมากแล้วคือบอกเลยนะคะว่าห้องพักอะก็คือสมราคาเนาะใช่แล้วมันก็ใกล้สนามบินด้วยใกล้มากๆคือเดินไปแล้วก็ถึงเลยมันอาจจะค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงต่อคืนนะคะแต่ว่ามันก็เดินทางสะดวกเนาะแล้วก็ห้องอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมากๆเลยนะคะเอาละค่ะขอ move มาที่วันที่เราจะเดินทางไปที่ตูลูสนะคะจากปารีสไปที่ตูลูสนั่นเองนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าในคืนนั้นน่ะก่อนที่จะเช้าวันที่เราจะเดินทางไปที่ตูลูสใช่ไหมคะเราโดน cancel flight เราโดนเลื่อน flight บินค่ะทุกคน <laughs> คือเครียดมากเลยเพราะว่าหนึ่งภาษาฝรั่งเศสเราก็พูดยังไม่ค่อยได้สองภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะคะทุกคนเครียดมากเลยคือพยายามติดต่อนู่นนั่นนี่จะทำไงดีติดต่อพี่นู่นบอกพี่ว่าแบบเออโดน cancel flight นะทำไงดีนู่นนั่นนี่คือแบบนอนแทบจะไม่หลับเลยนะทุกคนแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเพราะว่าเราก็ติดต่อกับทางสายการบิน Air France เลยนะคะทุกคนเราอ่านออกเสียงถูกไหมอะถ้าเกิดอ่านออกเสียงผิดขอโทษนะคะค่ะแล้วก็ติดต่อกับสายการบินโดยตรงเลยว่าแบบเออเราโดน cancel flight นะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนู่นนั่นนี่นะคะติดติดตาม ติดตามสอบถามจาก WeChat หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ WeChat One Apps นะคะทุกคน ใช่ One Apps แล้วก็ได้ไฟมา โอเค ก็เรียบร้อย ก็รอบิน พอมาถึงวันที่บินไปที่ตูลูสนะคะทุกคน ก็ enjoy ดีค่ะ ทั้งเครื่องก็นั่นแหละ คนฝรั่งเศสเต็มเลย ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือแบบ นั่งเครื่องก็รอ ก็คือนั่งเครื่องประมาณ ห้า ชั่วโมงถึงตูลูสนะคะทุกคน ใช่ไหม ใช่ใช่ห้าชั่วโมงในการที่จะบินไปถึงตูลูสนะคะ พอถึงตูลูสเนี่ย สนามบินตูลูสนะคะ host ก็มารับนะคะ แล้วก็ไปที่บ้าน host นะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไป move ถึง ตอนถึงบ้าน host เลยแล้วกันเนาะ
I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. Are you down for this?
ค่ะพอมาถึงบ้าน host นะคะ ก็บ้าน host ก็จะเป็นลักษณะที่ลักษณะบ้านค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้อยู่ห้องนอนนะคะ ห้องนอนส่วนตัวของเราเนี่ยก็คือแต่เดิมเนี่ยเป็นห้องอ่าห้องของเล่นน้อง ใช่ห้องของเล่นน้องนะคะ ทุกคนแล้วก็มาผันแปรมาแปรผันกลายเป็นห้องนอนของตัวเองนั่นเองนะคะ และละค่ะแต่ว่าน้องอ่ะอายุ สองถึงสาม ขวบนะคะสองใกล้สามขวบแล้วก็ตามประสาเด็กค่ะน่ารักอะไรอย่างนี้ก็ก็โอเคนะทุกคนใช่ แต่ว่ามันจะมีบางครั้งที่น้องเขาอาจจะไม่พอใจไม่พอไม่พอใจแล้วน้องเขาชอบโวยวายกรีดร้องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่แต่ก็ผ่านไปด้วยดีเหมือนกัน <laughs> ตามไปโดนใจ
บอกบอกคนดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีก แม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีก แม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยแทนซื้อข้าวสาร
ใช่ แต่พูดถึง ชีวิตการการใช้ชีวิตที่นั่นนะคะ เรารู้สึกว่า ถ้าเกิดไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะคะ เพราะว่าคือจริงๆอะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในตัวเมืองที่เขาค่อนข้างจะมีคนใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันก็จะดีกับเรานะคะ เช่นแบบในตัวปารีสอะไรอย่างงี้ก็น่าจะมี แต่ว่าเราอยู่นอกเมืองใช่ไหมคะ ซึ่งนอกเมืองเนี่ยมันก็เป็นแบบเป็นชนบทเนาะ คนใช้ภาษาอังกฤษก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็คือใช้ภาษาของตัวเองนั่นคือภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากในการใช้ชีวิตหน่อยประมาณหนึ่งนะคะ คืออย่างน้อยถ้าเกิดเราสนใจที่จะไปเป็นออแพร์ที่ประเทศฝรั่งเศสจริงๆนะคะ อย่างน้อยศึกษาภาษาฝรั่งเศสไปด้วยก็จะดีมากๆเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ของใช้นู่นนั่นนี่หรือว่าราคาพวกของใช้นะคะ ก็ค่อนข้างจะสูงตามแบบ เออตามที่เขาเก็บภาษีนู่นนั่นนี่เนาะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเราก็คิดว่าค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็แพงประมาณนึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อคนฝรั่งเศสเนี่ย คือ host บอกว่าเวลาเราเดินไปไหน เดินผ่านใครอ่าให้เรายิ้มทักทายเลยนะคะ พูดแบบ Bonjour นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเดินผ่านแล้วเราไม่แบบ Bonjour นู่นนั่นนี่หรือว่าแบบไม่ทักทายใครเลยเนี่ย เขาจะมองเราว่าเป็นคนที่ไม่ friendly เป็นคนที่หยิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือ host บอกมาอีกทีนะ ใช่ แล้วก็ host คือที่เรามาแชร์เนี่ย คือมาจาก host บอกเราต่ออีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็ลองสังเกตดูซึ่งมันก็จริงเนาะ ก็คือข้าวเช้าเขาจะไม่กินข้าวเช้ากันนะคะ เขาจะกินข้าวเช้าตอนแบบตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น ใช่เขาจะกินข้าวเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินพวกขนมปังกาแฟกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราอ่ะคนไทยเนาะ มันต้องกินอาหารให้ครบสามหมู่ ก็คือแบบฮึบมากมากๆ แต่พอแบบผ่านไปสักพักหนึ่งก็เลยชินนะคะ ก็เลยแบบเออกินเที่ยงกินอ่าตอนเย็นอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่า คิดซะว่าเป็นการ ไอ เอฟ อีกหนึ่งทาง เป็นการลดหุ่นอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน ใช่แล้วก็ เรารู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนฝรั่งหรือคนฝรั่งเนี่ย เขาไม่กินหัวกุ้งกันหรอ ใช่ไหมคะ คือเราไม่แน่ใจนะ แต่คือเขาเขาไม่กินหัวกุ้งกันนะ คือแบบหัวกุ้งหัว <laughs> คือหัวกุ้งมันอร่อยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดอ้างอิง อ้างใช้คำว่าอ้างอิงเลยนะ ถ้าเกิดอิงจากบ้าน host ที่เราไปอยู่นะคะ ก็คือ host พ่อ host พ่อเนี่ยเขาจะไม่กินหัวกุ้งนะคะ แล้วก็ คนฝรั่งกลัวตีนไก่ จริงไหมคะ จริงไหม จริงไหม น่าจะจริง เพราะว่า host บอกเราว่าเขาไม่ชอบตีนไก่ เขากลัว อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีหลากหลาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร culture หรือว่าหลากหลายวัฒนธรรม หรือว่าหลากหลายการใช้ชีวิตที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกับที่ไทยนะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเลยแหละ ถามว่ามันสนุกไหม สนุกนะคะ enjoy ไหม enjoy แต่สำหรับ เอ่อ โครงการ Au Pair เนี่ย เราแนะนำสำหรับคนที่แบบอยู่กับเด็กได้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบเราอยากจะออกไปข้างนอก แล้วก็หาวิธีทางที่มันโอเคที่สุดแล้วคือการไปเป็น Au Pair ก็เลยไป แต่ แต่จริงๆแล้วอะเราคิดว่า ถ้าเกิดใครสนใจโครงการ Au Pair จริงๆนะคะ ขออย่างแรกเลยก็คือมีความรักต่อเด็ก แล้วก็สามารถแบบดูเด็กได้ตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตารางงานอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบ้านนะคะ แต่ที่หลักๆเลยก็คือว่าเราคือที่แบบหลักๆเลยนะคะ เราคิดว่าถ้าเกิดคนที่ enjoy กับการใช้ชีวิตกับเด็ก หรือว่า enjoy ในการที่จะแบบจะดูแลเด็กอย่างเงี้ย เออ โครงการ Au Pair ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะ เพราะว่าบางประเทศนะคะ เขาก็รับถึง สามสิบ เนาะ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่เกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่า ที่แบบมีหลายประเทศที่เขารับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สามสิบ อย่างเงี้ย ไม่เกิน สามสิบ เงี้ย มันค่อนข้างที่จะมีประเทศที่จำกัดนิดนึงนะคะ ใช่ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองศึกษาดูนะคะ แต่สำหรับประเทศฝรั่งเศสเนี่ย รับไม่เกินอายุ สามสิบ ปีนะคะ ในการเข้ามาที่ประเทศฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็การขอเอกสารเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะทุกคน เราเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะกลับมาทำคลิป ทำคลิป <laughs> เราคิดว่าเราจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า การแนะนำการเตรียมเอกสารอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะแบบคุยให้รู้เรื่องมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนาะ ใช่อะ ตัดมาต่อนะคะ ที่ว่าแบบว่า เป็นยังไงในการใช้ชีวิตนะคะ แต่เอาจริงๆมัน ของเราอะ จริงๆมันก็แบบรู้สึกไม่ได้ happy ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเพราะว่า host บางทีเขาก็คาดหวังกับตัวเราสูงมากๆเลยด้วยความที่ เราเคยบอกว่า เราเคยเป็นครูสอนอนุบาลมานะซึ่ง เราเคยเป็นครูสอนมาจริงๆค่ะแต่ว่า ครูสอนกับพี่เลี้ยงอ่ามันมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันใช่ไหมคะเอ่อนั่นแหละแต่ว่า host เขาอาจจะคาดหวัง ว่าแบบครูคนที่เคยเป็นครูอาจจะ ดูดูแลเด็กได้เสมือนแบบเป็นพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางอย่างเราก็จะต้องใช้ในการใช้ ในการปรับตัวพอสมควรเช่นกันค่ะทุกคน ใช่แล้วก็เลยแบบรู้สึกกดดันตัวเองทั้งรู้สึกกดดันตัวเองทั้งเครียดทั้งแบบ จะทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วอยากจะบอกนะคะ วันแรกช่วงแรกที่มาถึงเนี่ยประมาณแบบเดือนกว่าๆน้องไม่เอาเราเลยนะ น้องไม่เอาเราเลยคือเล่นกับเราแป๊บหนึ่งแค่แป๊บเดียวก็จะไปหาคุณย่าจะไปหาคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ทำให้เราเครียดว่าแบบทำไมน้องไม่มาอยู่กับเรานะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะในการที่แบบเด็กกับเราจะจูนกันติดอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแต่ก็ผ่านมาด้วยดีก็คือน้องก็มาเล่นกับเรามากขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พอมันมีความเครียดความกดดันนะทุกคนมันก็จะทำเป็นสาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับเราก็จะคิดเยอะคิดมากทำให้แบบร้องไห้เกือบทุกคืน เออจริงคือแบบ ถามว่า enjoy ในการไปไหมคือ enjoy นะคะแต่ว่า มันก็มีส่วนลึกๆในใจที่เรารู้สึกว่า ไม่น่ามาเลยว่ะ มันรู้สึกกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะ คือ คือเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะกดดันไหม แต่คือสำหรับตัวเรานะคะ เรามาเป็น Aupair ให้ host แบบ เอ้ย เรามาเป็น Aupair ให้กับบ้านนี้ เรารู้สึกเราค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองพอสมควรเลย อาจจะเป็นเพราะเป็นคนคิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เอาคำพูดต่างๆนานาเนี่ยมาคิดผสมรวมกันทุกอย่างเลย มันก็เลยกลายเป็นแบบทำให้เครียดแล้วก็กดดันตัวเองไปพอสมควรนะคะทุกคนใช่ แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ แล้วก็คุยกับ host เรียบร้อยอะไรอย่างนี้เนาะ ว่าแบบเออเราอาจจะแบบขอกลับก่อน การจบสัญญานู่นนั่นนี่อะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า สุขภาพจิตใจเราอาจจะแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยกลับ อ่าก่อนที่จะจบสัญญานะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะ แต่ว่าเราพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่า ไปอยู่ที่นู่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ โดยรวมเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเราเลย เพราะว่าเราทำเองทุกขั้นตอนทั้งเอกสารต่างๆ ทั้งการหา host ต่างๆ คือเราทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ มันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ประมาณนึงมากๆเลยแหละ ว่าเราทำได้เราไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มันฝึกความอดทนเรามากๆ คือฝึกการปรับตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่นิสัยคนไทยอะทุกคนเรารู้กันอยู่แล้วว่านิสัยคนไทยเป็นยังไง เป็นคนขี้เกรงจงขี้เกรงใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครไปเป็น Aupair นะคะ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะคะ อย่าให้ถูกเอาเปรียบเอารัดนะคะ ทุกคนเรามีปากมีเสียงเราพูดได้นะคะ ใช่ ด้วยความที่อาจจะโดนมองว่าเป็นคนไทยแล้วเราเป็นคนขี้เกรงใจ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้เกรงใจเราอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำงานเกินเวลาก็ต้องแจ้งเขาเลยนะคะทุกคน อย่าให้เขามาเอาเปรียบเราเนาะ แล้วพอเราคุยกัน ขออนุญาตตัดมาตรงที่คุยกันเรื่องสัญญาว่าจะจบก่อนสัญญานู่นนั่นนี่นะคะ ก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่เรารู้สึกเฟลรู้สึกเสียใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อืม เขาไม่ได้บอกขั้นตอนในการซื้อตั๋วรถไฟให้เรา ใช่ เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เริ่มแบบไหน ก็คือว่าพอเราไปอยู่ คือเราอะไปอยู่บ้านโฮสใช่ไหมคะ เราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้ว เพราะว่า เราเป็นคนไม่ออกไปไหน เราอยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนที่อยู่ที่บ้านที่ไทยเหมือนกัน แล้วก็ไม่ออก ไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อน พอไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส พออยู่บ้าน host เนี่ย เราก็ไม่ออกไปไหนนะ เราก็อยู่แต่ที่บ้านไปใกล้ๆ คือไปเดินเล่นนู่นนั่นนี่เฉยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยขึ้นรถไฟไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เราก็แอบ fail นิดนึงที่แบบ เออ host ไม่ได้แนะนำในการซื้อตั๋วรถไฟให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องนั่งจาก เมือง ของ เอ่อ เมืองบ้าน host ใช่ไหมคะ เข้ามาในปารีส ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงที่จะถึงสนามบินนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มันเป็นวันที่ทรหดทรมานใจเหลือเกินว่าแบบ จะไปถูกหรือเปล่า จะยังไงหรือเปล่า จะ จะได้กลับไทยไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แต่ว่า นอกจากเรื่องที่จะเกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศส ในขณะที่เราอยู่ฝรั่งเศสแล้วว่าเราจะเจออะไรใช่ไหมคะ ก่อนกลับไทยเราโดนแฟนบอกเลิก หลายอย่างมากเลยทุกคน คือแบบแบงค์สุดๆ ก็คือเซหนักมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เรากลับมาได้ละ เรารู้สึก energy เรากลับมาเหมือนเดิมละ เพราะฉะนั้น enjoy กับการใช้ชีวิตให้มากๆค่ะ ใครอยากจะไปนะคะ ก็แนะนำให้ไปได้ แต่ว่าจะต้องมีความอดทนประมาณนึงเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลองติดตามข่าวสารดูดีๆ เกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับ ค่าแรงนู่นนั่นนี่นะคะ ว่าเขาให้ยังไงบ้างในแต่ละประเทศ เพราะว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ การใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสของเราที่เราไปมานะคะก็ เปิดประสบการณ์ชีวิตเราเยอะแยะมากมายเลย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้แบบไปเที่ยวที่ไกลๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศรอบเมืองอะมันทำให้เรารู้สึกแบบ อิ่มอกอิ่มใจมากเลยเพราะว่าเมืองสวยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็เมืองสวยทำให้เรารู้สึกอิ่มฟูในใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคลิปทั้งหมดหรืออะไรทั้งหมดที่เราเอามาขึ้นเนี่ยก็คือว่าเรามาเอามาจาก Story ไอ จี นะคะ แล้วก็เอามาจาก ไอ จี นะ เพราะว่าเรามาเช็คดูในโทรศัพท์เนี่ย มันแบบมันหายไปหมดแล้วอะเราน่าจะเผลอลบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็พยายามหาคลิปมาให้ได้แบบ เท่าที่เราจะหาได้นะ แล้วก็เอ่อ ที่เราพูดมาทั้งหมดอะมันเป็นประสบการณ์นะคะ ทุกคนเราไม่แน่ใจว่าเราอาจจะแบบ พูดผิดตรงไหนพูดถูกตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเราคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวในการ เอกสารอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะแบบให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ก็สำหรับใครที่สนใจจะไปเป็น Au Pair ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ น็อกน็อกก๊อกก๊อกมาหาเราได้นะคะ เพื่อว่าเราให้คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาได้เพิ่มเติมนะคะทุกคน บ๊ายบาย